เล่ม5 ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานการกำเนิดใหม่ของถังซานภาค 5 บทที่ 293 เขตแดนพลังจิตวิญญาณ กู่ลี่ก้าวไปข้างหน้าอย่างเด็ดเดี่ยว ในเมื่อวู่ปิงจิงไม่สามารถระดมธาตุน้ำแข็งเขาจึงเป็นคนเดียวที่สามารถต้านทานฝ่ายตรงข้ามได้ในเวลานี้ ถังซานลังเลเล็กน้อยแต่ไม่ได้ดำเนินการในทันที การต่อสู้แบบทีมเช่นนี้เป็นบททดสอบที่ดีที่สุด การเผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่งสามารถกระตุ้นศักยภาพของทุกคนได้ดีขึ้น ดังนั้นเขาจึงไม่เข้าไปแทรกแซงในทันที ปีกของเฉินจื่อเฉิงกระพือไปทางด้านหลัง และนางก็ลอยขึ้นไปในอากาศอย่างรวดเร็ว ด้วยความเร็วของการเปลี่ยนวายุพักปีกทองนางก็อยู่ในอากาศเกือบจะในทันที นางไม่สนใจสถานการณ์ที่ด้านหน้าของอสูรยักษ์ตาเดียวและอสูรจิ้งจอกแดงหนุ่ม แต่กลับกลายเป็นออร่าสีทองพุ่งไปที่อสูรกวางวิญญาณตัวใหญ่ทั้งสามตัวที่กำลังทำการกวาดธาตุอยู่ข้างหลัง แม้ว่าอสูรกวางวิญญาณจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพในการต่อสู้ แต่ตราบใดที่สามารถทำลายอสูรกวางวิญญาณทั้งสามตัวที่กวาดธาตุต่างๆออกไปวู่ปิงจิงกับถังซานก็จะฟื้นพลังการต่อสู้ของพวกเขาและพวกเขาก็จะมีโอกาสโดยปริยาย จู่ๆอสูรยักษ์ตาเดียวก็เงยหน้าขึ้น และมีลำแสงพุ่งออกมาจากภายในดวงตาของมัน และตรงไปที่เฉินจื่อเฉิงเพื่อสกัดกั้นนาง ในเวลาเดียวกันอสูรจิ้งจอกแดงหนุ่มที่อยู่บนบ่าของอสูรยักษ์ตาเดียวก็ขยับตัว และการเคลื่อนไหวอันรวดเร็วของมันก็ทำให้เกิดร่างมายาปรากฏขึ้น ทันใดนั้นร่างมายาของมันก็กระโดดจากไหล่ของอสูรยักษ์ตาเดียว และการเคลื่อนไหวของร่างมายาก็แปลกประหลาดมาก นั่นคือทุกย่างก้าวที่เหยียบลงผลักดันความเร็วของการเคลื่อนไหวให้ถึงขีดสุดเหมือนดาวตก และมันกำลังจะไล่ตามเฉินจื่อเฉิงซึ่งอยู่ในอากาศได้ทัน เร็วอะไรเช่นนี้ รู้ไหมแม้ว่าวายุพักปีกทองจะไม่ได้เพิ่มความเร็วในการบินอย่างเต็มที่ แต่การบินก็ยังเร็วเหมือนสายฟ้า การที่สามารถไล่ตามไปได้ในเวลาอันสั้น บนคลื่นกระแทกที่ไม่ได้ช้าที่ยิงจากดวงตาของอสูรยักษ์ตาเดียว แสดงให้เห็นว่าอสูรจิ้งจอกแดงหนุ่มนี้เร็วแค่ไหน อสูรกวางวิญญาณทั้งสามตัวเงยหน้าขึ้นพร้อมๆกันและในเวลาเดียวกันความสามารถในการกวาดธาตุออกก็หายไปในทันที ตอนนี้เฉินจื่อเฉิงรู้สึกมึนงงและดวงตาของนางก็ดูว่างเปล่าอยู่ครู่หนึ่ง เขตแดนพลังจิตวิญญาณ นี่เป็นการโจมตีด้วยพลังจิตวิญญาณแบบกำหนดขอบเขต แทบจะในทันทีที่เฉินจื่อเฉิงซึ่งอยู่ในอากาศจู่ๆก็ช้าลงและตกอยู่ในภวังค์คลื่นกระแทกจากอสูรยักษ์ตาเดียวที่ด้านหลังและอสูรจิ้งจอกแดงหนุ่มก็มาถึง ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่คือกลยุทธ์ของคู่ต่อสู้ สมมุติว่าฝ่ายตรงข้ามไม่รู้ความสามารถของถังซานและคนอื่นๆก่อนการต่อสู้และวางกลยุทธ์ดังกล่าวโดยอาศัยเพียงการสังเกตสั้นๆจากการเปลี่ยนเทพอสูรของพวกเขา สามารถอนุมานได้ว่ากลยุทธ์ของคู่ต่อสู้จะมีประสิทธิภาพสูงเพียงใด ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่ต้องเป็นกลยุทธ์ที่มาจากอสูรกวางวิญญาณ พวกมันสังเกตว่าเฉินจื่อเฉิงมีทักษะในการบินที่แข็งแกร่ง ดังนั้นพวกมันจึงตั้งเขตแดนนี้ขึ้นโจมตีเฉินจื่อเฉิงก่อนเพื่อตัดกำลังของทีม ในเวลานี้ในอีกด้านหนึ่งถังซานกับวู่ปิงจิงกลับมามีความสามารถในการควบคุมธาตุได้อีกครั้ง อย่างไรก็ตามเนื่องจากธาตุในบริเวณนี้เคยถูกกวาดออกไปมาก่อน จึงต้องใช้เวลาพอสมควรกว่าที่ธาตุจะเติมเต็ม ดังนั้นแม้ว่าในเวลานี้การกวาดธาตุจะหายไปแต่ธาตุต่างๆในอากาศก็ยังเบาบางอยู่ ถังซานได้แสดงสัญญาณไปยังติงไปแล้วมองไปยังอสูรจิ้งจอกแดงหนุ่ม เมื่อคนอื่นๆประจำตำแหน่งติงไปก็พร้อมที่จะเปิดใช้วงเวทเคลื่อนย้ายชั่วพริบตา ธาตุที่อีกฝ่ายกวาดออกนั้นไม่รวมถึงห้วงมิติและเวลา เพราะมันเป็นธาตุที่อสูรกวางวิญญาณไม่สามารถกวาดออกได้ แต่เหตุผลที่ถังซานไม่ให้ติงไปเปิดใช้ตั้งแต่แรก เพราะเมื่อต้องเผชิญกับแรงกดดันมหาศาล เขาต้องการดูว่าเฉินจื่อเฉิงจะทำอะไรได้บ้าง ถูกต้องอีกฝ่ายใช้เขตแดนพลังจิตวิญญาณเพื่อส่งผลต่อเฉินจื่อเฉิง แต่อย่าลืมว่านางยังมีโชคจากเนตรจิ้งจอกสวรรค์และยังมีเนตรปีศาจสีม่วง เนตรปีศาจสีม่วงทำให้พลังจิตวิญญาณของนางไม่อ่อนแอ และพลังจิตวิญญาณของเนตรปีศาจสีม่วงนั้นแข็งแกร่งกว่าเขตแดนพลังจิตวิญญาณ เนื่องจากเขตแดนพลังจิตวิญญาณเป็นการโจมตีแบบกำหนดขอบเขต แต่เนตรปีศาจสีม่วงเน้นโจมตีเป้าหมายเดี่ยว เมื่อเฉินจื่อเฉิงเห็นว่าคลื่นกระแทกจากด้านหลังกำลังจะกระทบร่างกาย ร่างของนางก็ร่วงลงมาอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่คลื่นกระแทกพัดผ่านหัวของนางและโชคดีที่ไม่ได้กระแทกใส่ร่างแต่อย่างใด ฉากนี้ดูเหมือนว่านางจะได้รับผลจากเขตแดนพลังจิตวิญญาณจนไม่สามารถควบคุมได้ หากนี่ไม่ใช่ความตั้งใจของเฉินจื่อเฉิง แสดงว่านางได้รับอิทธิพลแห่งโชคจากเนตรจิ้งจอกสวรรค์ อย่างไรก็ตามอสูรจิ้งจอกแดงหนุ่มที่ไล่ตามนางมาในอากาศก็ไม่ได้เอะใจซ้ำยังยินดีที่ร่างของนางร่วงลงอย่างรวดเร็ว มันจึงรีบฉวยโอกาสนี้เหวี่ยงมีดสั้นคู่หนึ่งพุ่งตรงไปที่หลังของเฉินจื่อเฉิงทันที และในเวลานี้ถังซานโบกมือพร้อมกับรูปแบบวงเวทเคลื่อนย้ายชั่วพริบตาก็เริ่มขึ้น ภายใต้ออร่าวูบวาบติงไปส่งถังซาน วู่ปิงจิงและกู่ลี่ให้ปรากฏขึ้นข้างอสูรกวางวิญญาณทั้งสามในเวลาเดียวกัน แม้อสูรกวางวิญญาณทั้งสามจะตกใจ แต่ก็ตอบสนองอย่างรวดเร็วส่งผลให้เขตแดนพลังจิตวิญญาณถูกทำลายลง ในมุมมองของพวกมันการเปลี่ยนเทพอสูรของมนุษย์โดยทั่วไปนั้น ล้วนแล้วแต่มีทักษะเกี่ยวกับการควบคุมธาตุ และมีเพียงการเปลี่ยนเทพอสูรของกู่ลี่เท่านั้นที่ทำให้พวกมันแก้ไม่ตก อสูรกวางวิญญาณทั้งสามตัวกระโดดขึ้นพร้อมๆกันเพื่อหลบหนีพร้อมกับพยายามกวาดธาตุในอากาศออกไป ความเร็วในการวิ่งของอสูรกวางวิญญาณนั้นค่อนข้างดี ซึ่งมันดีพอที่จะสามารถหลบเลี่ยงการไล่ล่าของอสูรเสือดาวด้วยการเหวี่ยงตัวไปมาบนพื้น แต่เนื่องจากทีมเชเร็กเลือกที่จะโจมตีมันแล้ว พวกมันจะมีโอกาสแบบนั้นจากที่ไหน เมื่อเวลาหยุดนิ่งในชั่วพริบตาร่างของอสูรกวางวิญญาณทั้งสามตัวที่เพิ่งตอบสนองได้หยุดลงชั่วขณะหนึ่ง ในเวลาต่อมาค้อนหางของกู่ลี่ก็กระแทกเข้ากับอสูรกวางวิญญาณระดับ8และอสูรกวางวิญญาณมีเวลาเพียงก้มหัวลงและพยายามต้านทานด้วยเขากวาง แต่มันกลับถูกทุบลอยไปในอากาศ ทันทีหลังจากลอยออกไปมันก็กรีดร้องและผลจากการกวาดธาตุออกก็ลดลงอย่างรวดเร็ว ในขณะนี้เองที่วู่ปิงจิงเริ่มเคลื่อนไหว จริงอยู่ที่เขาไม่สามารถควบคุมธาตุน้ำแข็งได้ในตอนนี้ แต่เขายังคงมีฐานการฝึกฝนระดับ8และในเลือดของเขาเองก็ยังมีพลังอยู่ในนั้น เขากัดปลายนิ้วอย่างรวดเร็วและเลือดพุ่งออกมาราวกับลูกศรและควบแน่นเป็นเข็มในอากาศวู่ปิงจิงที่ยิงเข็มน้ำแข็งในระยะใกล้ควบคู่ไปกับความอัดอั้นที่ถูกกดทับไว้ก่อนหน้านี้ พูดได้เลยว่าตอนนี้ไม่มีอะไรหยุดเขาได้ เข็มน้ำแข็งที่ถูกบีบอัดเจาะหน้าผากของอสูรกวางวิญญาณ ต่อมาหัวของอสูรกวางวิญญาณก็ระเบิดเกือบจะในทันที เมื่ออสูรกวางวิญญาณสองตัวสูญเสียพลังต่อสู้ ผลของการกวาดธาตุก็หายไป แต่ในเวลานี้ความสนใจของถังซานไม่ได้อยู่ที่นี่ หลังจากการส่งสัญญาณเขารู้ว่าฝ่ายตรงข้ามซึ่งเป็นอสูรกวางวิญญาณระดับ8ทั้งหมดไม่มีวิธีจัดการกับมันได้ดี พวกมันไม่สามารถต่อสู้กับการเปลี่ยนจระเข้มิติเวลา และการเปลี่ยนกายธาตุน้ำแข็งได้ ความสนใจของเขาจึงอยู่ที่เฉินจื่อเฉิงในอากาศ เมื่อเห็นว่ามีดสั้นคู่หนึ่งของอสูรจิ้งจอกแดงหนุ่มกำลังจะฟันเข้าใส่ ปีกที่กางออกของเฉินจื่อเฉิงก็หุบลงอย่างกระทันหัน และในขณะที่ร่างของนางกำลังร่วงลงไป ส่วนที่แหลมคมของปีกทองทั้งคู่ก็ขวางทางฟันของมีดสั้น จนเกิดเสียง พับๆ ที่คมชัด ในเวลาต่อมาร่างที่ร่วงลงมาของเฉินจื่อเฉิง ก็หมุนตัวอย่างรวดเร็วและด้วยความช่วยเหลือของกระแสลมที่หมุนอยู่รอบตัวนางก็หยุดอยู่ในอากาศได้อีกครั้ง และตามด้วยการใช้ปีกทองสะบั้นวายุ ทั้งสองฝ่ายปะทะกันในอากาศเป็นชุดชุดอสูรจิ้งจอกแดงหนุ่มโจมตีอย่างดุเดือด และพวกเขายังคงเปลี่ยนกระบวนท่าไปเรื่อยๆ แต่เฉินจื่อเฉิงที่หมุนอย่างรวดเร็วนั้นไร้ที่ติ และปีกที่แหลมคมยังคงฟาดออกไปและทุกครั้งที่เปลี่ยนกระบวนท่า ทั้งสองฝ่ายก็จะปะทะกันอย่างดุเดือด แต่ก็ไม่มีใครสามารถทำอะไรได้ชั่วขณะหนึ่ง ในที่สุดอสูรยักษ์ตาเดียวก็เคลื่อนไหว เพราะมันอยู่ไกลจากจุดที่ปะทะกันมันจึงคำรามอย่างรุนแรง และด้วยพละกำลังจากแขนของมัน กระบองขนาดใหญ่ก็ถูกมันขว้างออกไปและกวาดตรงไปยังถังซานและคนอื่นๆพร้อมกับปล่อยคลื่นกระแทกอีกครั้งเพื่อโจมตีกู่ลี่ บทที่ 294 การโจมตีอันทรงพลังของวู่ปิงจิง วู่ปิงจิงที่สามารถสังหารศัตรูที่แข็งแกร่งได้ แม้ว่าธาตุในอากาศจะถูกกวาดออกไป แสดงให้เห็นประสิทธิภาพการต่อสู้อันทรงพลังของเขาในทันที เมื่อการกวาดธาตุถูกทำลายอีกครั้ง ธาตุน้ำแข็งก็ถูกควบแน่นและเข็มน้ำแข็งอีกอันยิงไปยังอสูรกวางวิญญาณที่เหลืออยู่เพียงตัวเดียวที่ยังคงมีพลังต่อสู้ จากนั้นจึงหันไปทางอสูรยักษ์ตาเดียว และควบแน่นธาตุน้ำแข็งอย่างรวดเร็ว กลายเป็นกำแพงน้ำแข็งปิดกั้นคลื่นกระแทกของอสูรยักษ์ตาเดียว ชั้นของกำแพงน้ำแข็งระเบิดออกอย่างต่อเนื่องในขณะที่คลื่นกระแทกยังคงส่งแรงกระแทกเป็นระลอกออกมา พายุหมุนปรากฏขึ้นใต้เส้นทางที่กระบองกำลังลอยมา แม้ว่าจะไม่รุนแรงนักแต่ก็เพียงพอที่จะเปลี่ยนวิถีของกระบอง ทำให้มันลอยตรงไปยังอสูรกวางวิญญาณที่ถูกค้อนหางทุบ อสูรกวางวิญญาณยังไม่ทันได้ร้องแม้แต่แอะเดียว มันก็ถูกทุบลอยขึ้นไปในอากาศร่างกายของมันบิดเบี้ยวและดูเหมือนว่าจะไม่รอด แน่นอนว่าอสูรกวางวิญญาณตัวสุดท้ายไม่สามารถหลบหนีการโจมตีจากเข็มน้ำแข็งของวู่ปิงจิง ซึ่งมีความสามารถในการเร่งความเร็วครั้งที่สองได้เช่นกัน เมื่อมาถึงจุดนี้อสูรกวางวิญญาณทั้งสามก็ตายไปหมดแล้ว ในเวลานี้อัฒจันทร์ก็กำลังเดือด เวลาเพิ่งผ่านไปไม่นานนักสำหรับการต่อสู้อันดุเดือดของทั้งสองฝ่าย แต่อสูรกวางวิญญาณทั้งสามที่มีพลังจิตวิญญาณอันแข็งแกร่งก็ตาย จริงๆ รูปแบบวงเวทเคลื่อนย้ายชั่วพริบตามีบทบาทสำคัญมาก มันทำให้ทีมชเรกมีโอกาสเข้าใกล้ทีมสังหารหมู่นองเลือดโดยไม่ทันตั้งตัว หากพิจารณาในแง่กลยุทธ์พวกมันต้องการกำหนดเป้าหมายไปที่เฉินจื่อเฉิงก่อน โดยคาดว่าการโจมตีเฉินจื่อเฉิงจะจบลงอย่างรวดเร็ว และคงไม่สายเกินไปที่จะโจมตีถังซานและคนอื่นๆ แต่พวกมันคิดไม่ถึงว่าจะมีตัวช่วยพิเศษอย่างรูปแบบวงเวทคลื่นย้ายชั่วพริบตา ซึ่งนำพวกเขาไปสู่ชัยชนะ ไม่ใช่ว่ากลยุทธ์ของพวกมันมีปัญหา แต่การเคลื่อนย้ายในระยะทางสั้นของวงเวทนั้นน่าทึ่งมาก เฉินจื่อเฉิงในอากาศกำลังต่อสู้กับอสูรจิ้งจอกแดงหนุ่ม และกระบองในมือของอสูรยักษ์ตาเดียวก็ลอยออกไป เมื่อชายผู้ทรงพลังตัวนี้เห็นสหายทั้งสามของมันตาย ตาข้างเดียวของมันก็เป็นสีแดงและเดินไปหาถังซานกับคนอื่นๆ ดวงตาของวู่ปิงจิงเต็มไปด้วยออร่าเย็นยะเยือก เมื่อปราศจากการกวาดธาตุ ธาตุต่างๆในอากาศได้กลับมาอีกครั้ง ธาตุน้ำแข็งยังคงควบแน่นเป็นเข็มน้ำแข็งเรียวยาวซึ่งเห็นได้ชัดว่าใหญ่กว่าเข็มน้ำแข็งก่อนหน้าหลายเท่า ในเวลาต่อมาเข็มน้ำแข็งก็ถูกยิงออกไปเมื่อเขาเหวี่ยงมือในอากาศแต่ไม่มีเสียง อสูรยักษ์ตาเดียวพยายามขัดขวางมันด้วยฝ่ามือใหญ่ แต่จู่ๆเข็มน้ำแข็งก็ระเบิดขึ้นในอากาศ และส่วนหน้าก็เร่งความเร็วเป็นครั้งที่สอง ในที่สุดเสียงกรีดร้องก็ดังขึ้น หลังจากเสียงฉึก ฝ่ามือของอสูรยักษ์ตาเดียวถูกเจาะและตาข้างเดียวของมันก็ถูกแทงด้วยเข็มน้ำแข็ง ทันใดนั้นก็มีเสียงหึ่งๆอยู่ในหัว แม้ว่ากระโหลกของมันแข็งมากแต่ตาจมูกและปากของมันได้รับบาดเจ็บสาหัส และร่างกายขนาดใหญ่ก็กระแทกกับพื้นอย่างแรงและไถลไปข้างหน้า ปากของติงไปกระตุก พี่ใหญ่ข้าทายว่าฉายาของพี่ในอนาคตน่าจะเป็น เทพยิงหัว นะ ในเวลานี้เสียงกรีดร้องในอากาศก็ตามมาอสูรจิ้งจอกแดงหนุ่มถูกปีกทองฟาดลงบนบ่าอย่างรุนแรง และร่างมายาของมันก็รวมเข้าหากันและกระแทกกับพื้นอย่างรุนแรง การต่อสู้ตัวต่อตัวไม่ง่ายสำหรับระดับ 6 ที่จะเอาชนะคู่ต่อสู้ระดับ 7 และเป็นอีกครั้งที่เข็มน้ำแข็งอันทรงพลังของวู่ปิงจิงได้สร้างความทรงจำให้กับผู้ชม ในระหว่างการต่อสู้ทั้งหมดถังซานได้ปล่อยพายุหมุนเพื่อหักเหทิศทางของกระบองไปหาอสูรกวางวิญญาณ และติงไปก็ปล่อยรูปแบบวงเวทเคลื่อนย้ายชั่วพริบตาออกมา ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ได้ไร้ประโยชน์ซะทีเดียว การต่อสู้จบลงแล้ว ทีมชเร็กชนะการต่อสู้แบบทีมสองนัดรวด วู่ปิงจิงถอนหายใจในเวลานี้ไม่มีใครรู้ว่าใต้เสื้อคลุมของเขาเปียกโชกไปด้วยเหงื่อเย็นๆ เมื่ออีกฝ่ายแสดงการกวาดธาตุเขาไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของธาตุน้ำแข็ง เขาตื่นตระหนกจากก้นบึ้งของหัวใจ เพราะเขาไม่เคยเจอสถานการณ์เช่นนี้เลยตั้งแต่ครอบครองการเปลี่ยนกายธาตุน้ำแข็ง เป็นถังซานที่ส่งเสียงบอกเขาว่าเขาสามารถใช้พลังของสายเลือดได้โดยตรง แม้ว่ามันไม่ง่ายที่จะใช้เหมือนธาตุน้ำแข็ง แต่ก็ยังสามารถใช้เลือดของเขาเพื่อโจมตีซึ่งทำให้จิตใจของเขาสงบลง ดูเหมือนว่าจะชนะอย่างง่ายดายภายใน3 นาที แต่ในการต่อสู้แบบเอาชีวิตรอดนี้ ความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวจะเป็นการสูญเสียทั้งทีม เหตุผลเดียวที่วู่ปิงจิงยังคงสงบใจได้ในขณะนั้นคือ มีถังซานอยู่ข้างหลังเขาเขารู้ว่าถังซานเหนือกว่าเขาในการควบคุมธาตุ อย่างไรก็ตามในขณะนั้นเนื่องจากการกวาดธาตุถังซานก็ไม่สามารถใช้ธาตุลมเพื่อควบคุมมันได้ สิ่งนี้ทำให้วู่ปิงจิงหวาดกลัวอยู่ภายในอย่างรุนแรง และครู่หนึ่งเขาคิดว่าเขาอาจจะแพ้การต่อสู้ หากพวกเขาแพ้ผลที่ได้จะไม่แตกต่างไปจากทีมสังหารหมู่นองเลือดที่อยู่ตรงหน้า เพราะคู่ต่อสู้จะไม่มีวันแสดงความเมตตา ไปกันเถอะ ถังซานตบไหล่วู่ปิงจิง วู่ปิงจิงหันกลับมาและพยักหน้าให้เขา และทั้งห้าคนก็ออกจากสนาม ในเวลานี้เกิดความโกลาหลขึ้นบนอัฒจันทร์ และส่วนใหญ่ก็โกรธเพราะแพ้พนัน เทพยิงหัวเทพยิงหัวเทพยิงหัว ดูเหมือนว่าผู้ชมจะสนองตอบต่อฉายาที่ติงไปตั้งให้วู่ปิงจิง และอสูรจำนวนมากก็เรียกฉายาของวู่ปิงจิงว่าเทพยิงหัว การแสดงออกของวู่ปิงจิงไม่ค่อยน่าดูนัก เขาคิดว่าตัวเองเป็นคนอ่อนโยนและสง่างาม แล้วนี่เขาจะกลายเป็นคนบ้าชอบยิงหัวได้อย่างไร ในครั้งต่อไปจะยังใช้ทักษะระเบิดเข็มน้ำแข็งได้หรือไม่ พลังของเผ่าอสูรนั้นทรงพลังและอัศจรรย์มาก จะทำยังไงดี ติงไป่ยิ้มและกล่าวว่า พี่ใหญ่ฉายานี้ไม่เลวเลยนะแลดูเหมือนมีพลังที่มองไม่เห็นพี่ว่าไหม เจ้าอยากลองไหมล่ะ วู่ปิงจิงจ้องมาที่เขา เอาเลยสั่งสอนเขาซะบ้างข้าสนับสนุนพี่ เฉินจื่อเฉิงกำลังสั่นปีกของนางด้วยความรังเกียจ และแสดงการสนับสนุนทันทีหลังจากได้ยินคำพูดนั้น